What will we have? Believe the time is always forever, and I'll always be here, forever till the end. I
เอาแล้วนะครับ ใครได้ดูคลิปนี้หรือคลิปไหนๆของผมนี่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้และคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ เอาละครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมกับ Thorn minenink กับเกม Into the Dead วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการแฮกเกม Into the Dead ครับ ด้วยโปรแกรม เอส บี Game Hacker นะครับ อ่าเข้าเกมกันเลยครับ อ่ามา มาเร็วไปเร็วครับ อ่ากดเข้าไปเลยครับ ส่วนวิธีการนะครับ อ่ามา เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ ให้เราดูว่าเราจะแฮกอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะแฮกเงินนะครับ ก็ดูจำนวนเงินที่เรามีนะครับ ว่ามีเท่าไหร่ ตอนนี้ผมมีอยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ ก็ผมจะแฮกเงินนะ ก็ถ้าไม่แฮกเงินแล้วจะให้แฮกอะไรครับ ก็เปิด เอส บี Game Hacker ขึ้นมาครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่มีเข้าไปครับ กดค้นหาครับ ตรงแว่นขยายเนี่ยครับ รอแป๊บนึง ถ้ามันขึ้นแบบนี้ครับ ให้เรากด modify new นะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการเข้าไปเลยครับ สองพัน ล้านเลย สิบ ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน สิบ ร้อย พัน นะครับ แล้วก็กด modify ครับ แล้วก็ลองซื้อภารกิจดูนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ขึ้นนะครับ เอาโหยซื้อแม่งหมดทุกอย่างได้เลยนะครับ อ่ะ โอ้ หืม ยอด งั้นเรามาแฮกอันต่อไป แฮกราคาภารกิจ กดขึ้นมาครับ แล้วก็กดลูกศรย้อนกลับ ใส่เข้าไปครับ เจ็ดพัน กดค้นหาครับ อ่า กด ศูนย์บาทเลย ดูนะครับว่า แป๊บนึงนะ มันอาจจะเห็นไม่ชัด ปิดเสียงเกมก่อน มันดังว่ะ ไม่ต้องหรอก นี่นะครับ โอ้โห ดูภารกิจครับ ศูนย์บาท ซื้อได้แบบฟรีๆเลยนะครับ อ่า นะครับ งั้นเรามาแฮกอันต่อไปเลยนะครับ กดย้อนกลับก่อน อ่า นะครับ อันนี้เราจะมาแฮกกระสุนปืนนะครับ มา กดเล่นกันเลย ขออนุญาตปิดเสียงเกมนะครับ เสียงมันดัง นะครับ แล้วก็ให้เราเปิด เอส บี Game Hacker ขึ้นมานะครับ ให้ใส่จำนวนกระสุนที่เรามีเข้าไปนะครับสิบเดี๋ยวนะครับก่อนอื่น ให้เราตั้งค่านะครับ แล้วก็กดมาตรงตัว X เนี่ยครับ กดเครื่องหมายถูก ใส่จำนวนกระสุนที่เรามีเข้าไปครับ สิบ สิบแปด กดค้นหาครับ รอมัน search หาแป๊บนึง ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรากดตรงนี้นะครับ เพื่อปิดหน้าต่างไว้ก่อนแป๊บนึง แล้วก็ทำให้จำนวนกระสุนเราลดลงไปเท่าไหร่ก็ได้นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ ลดลงไป ตอนนี้เหลือ สิบสี่ ครับ แล้วก็ใส่เข้าไปครับ สิบสี่ แล้วก็กด search หา แล้วก็ถ้ามันแบบนี้นะครับ ก็ได้แล้ว ใส่กระสุนไปเลยครับ ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็กด modify เอาเห็นไหมครับ โอ้โห ยิงได้เรื่อยๆ ไม่จำกัดครับ ยิงครับ โอ้ยตุ๊ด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 นี่ครับ โอ้โห แฮกได้จริงๆนะครับ อ่า อ่า เล่นไปก่อนนะครับ รีวิวไปจนกว่าจะตายครับผม โอ้ย มันสามารถแฮกสถิติก็ได้นะครับ คอยต้องสังเกตสถิติ มุมบนสุดด้านซ้ายของผมดูสิครับ เท่าไหร่ สถิติสูงสุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ โอ้โห สุดยอดนะครับ อ่ะ งั้นวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับ ผมจะมีอะไรมารีวิวให้ดูนะครับ ก็กดตรงคำว่า subscribe เพื่อติดตามและเออไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากผมนะครับ งั้นวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ อ่า บาย